อ้าว มีด้วยเหรอ แกงส้มใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นมาทำแกงส้มได้หรือ นี่เลยจ้า อร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มผักรวมใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ การได้กินครั้งแรกก็คือจากคนใต้ เลยการนั่งตะลึงตึงโป๊ะ อ้าว มีด้วยเหรอ แกงส้มใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นมาทำแกงส้มได้หรือ นี่เลยจ้า อร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ วันนี้ที่การใช้หลักๆเลยค่ะ หมูสามชั้นค่ะ สำคัญที่หั่นอีกนะ อ่า ยิ่งหั่นแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก <laughs> การใช้วันนี้นะคะ ประมาณ สามขีด พริกแกงส้มสำเร็จแล้วนะคะ เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ เขาก็จะมีขมิ้นเหลืองๆแบบนี้นะคะ การใส่ประมาณ สาม ช้อนค่ะ แล้วก็มีกะปิ หนึ่ง ช้อนค่ะ หอมๆนะคะ ก้อนๆนี้ อ่า เขาคือน้ำมะขามเปียกค่ะ ในส่วนของผักค่ะ ถั่วฝักยาวนะ ที่การใช้ค่ะ หัวไชเท้านะคะ อันนี้ดอกกระหล่ำค่ะ ดอกละสิบบาท โอ้โห กินเข้าไปจุกๆเลย ผัก ก็นี่การแยกเอาไว้นะคะ อันนี้ผักคือส่วนที่เป็นผักแข็งๆ สุกยาก อ่า ส่วนที่ผักสุกง่ายนะคะ การก็จะใช้ผักกาดเขียว ผักกาดขาวนะคะ หรือบ้านการนะ บ้านการนะ ผักกาดขาว บ้านการเขาเรียกลุย อ่า แล้วก็มีกวางตุ้งดอก นี่เลย ชอบมากเลย ดอกเขาสวยอย่างเงี้ย เออ กินได้ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ ผักเยอะๆ ตุมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาลงมือแกงกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ การจะใช้กระทะใบเดิมค่ะ ในการแกงนะคะ การจะใส่น้ำลงไปสักประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ค่ะ น้ำเดือดนะคะ ให้เพื่อนค่ะ ใส่พริกแกงค่ะ เหมือนกับแกงส้มทั่วไปเลยค่ะ ในส่วนของน้ำนะ เพื่อนต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะเกินไปนะ เพราะว่าเราใส่ผักแบบหลากหลายชนิด แล้วก็ในผักอ่ะเขาจะมีน้ำ น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วนะคะ ให้เพื่อนค่ะ เอาหมูสามชั้นใส่ลงไปเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ เขาจะสุกยากกว่าปลาเนาะ เหมือนกับเราแกงส้มปลา แกงส้มกุ้งทั่วไปอย่างเงี้ย อ่า อันนี้การต้องการให้เขามีความแบบว่าเปื่อยนุ่มด้วย เลยการก็เอามาใส่ก่อนนะคะพริกแกงนะคะ ในส่วนของพริกแกงปรับเพิ่มรสตามปริมาณผักค่ะ ของการวันนี้ผักเยอะ การก็ใส่เยอะ ระหว่างที่เราเคี่ยวหมูรอเดือดนะ เราก็จะมาทำการปรุงรสกันค่ะ โดยการนะคะ จะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ เนี่ยหนึ่งก้อนของการนะ เท่ากับหนึ่งช้อน ใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ การจะทำการปรุงรสชาตินะคะ เบื้องต้น อ่ะ ใส่ไปสามช้อนนะคะ นี่ประมาณนี้ไว้ก่อน น้ำปลาค่ะ สองช้อนนะคะ ให้เพื่อนชิมดูก่อนนะกะปิเราพริกแกงเรามีความเค็มมากน้อยขนาดไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะปรุงรสไว้เบื้องต้นแบบนั้นก่อนค่ะ ให้เพื่อนนะคะนำผักอะค่ะที่สุกยากนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ผักแข็งๆอะค่ะ ดอกกระหล่ำนะคะ หัวไชเท้าค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ เห็นไหม บอกแล้วเต็มกระทะอีกแล้ว <laughs> กระทะของการอะเบอร์สิบหกนะ การว่าการต้องขยายไซส์กระทะละ แกงส้มถ้าจะให้อร่อยนะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ต้องแกงแบบว่าอุ่นข้ามวันอะเออ แล้วจะอร่อย แกงแบบแกงก้นหม้ออะ <laughs> ค่ะ กดกดผักให้จมน้ำนะคะ สีสวยน่ากินเชียวค่ะ เนี่ยกันชอบพริกแกงใต้ตรงนี้ค่ะ เขามีขมิ้นเนาะ เขาใส่ขมิ้นลงไปอ่ะ อูน้ำแกงสีสวยเชียว <laughs> ค่ะ การจะเคี่ยวให้ผักนะคะ เขามีความเปื่อยนะคะ แล้วก็หมูค่ะ มีความเปื่อยนุ่มนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การปรุงรสชาติไปแค่น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณสามช้อน แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ประมาณสองช้อน แล้วการก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตอนนี้นะคะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆอยู่นะคะ ค่ะ แต่ยังไม่จบนะคะ ในส่วนของการปรุงรสนะคะ เดี๋ยวการจะเคี่ยวให้ผักอะค่ะ กับหมูสามชั้นนะคะ เขานิ่มเปื่อยสักนิดนึงก่อนค่ะ นี่ผักส่วนที่แข็งนะคะ อ่า เปื่อยนุ่มประมาณนี้นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาเอา ผักที่เหลือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก็จะมีกวางตุ้ง ผักกาดเขียว ผักกาดขาวนะคะ ว้าว บอกแล้วเต็มกระทะอีกแล้ว ผักนะคะ กดให้เขาจมจมน้ำนะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนใส่ผักทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเพื่อนเห็นว่าน้ำน้อยค่ะ ให้เพื่อนเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปได้นะคะ ให้แบบมีน้ำแกงนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ ให้ได้รสชาติเลยค่ะ อ่า กันจะเพิ่มน้ำมะขามเปียกลงไปอีกนะคะ ประมาณสามช้อน กันจะเพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกประมาณสองช้อนนะคะ กระทะใหญ่อยู่ของกัน นี่ คือง่ายๆเลยอ่ะ แกงส้มของการอ่ะ การจะปรุงสองรอบ อ่า แล้วการก็จะมาแต่งรสชาติ อ่า ให้กลมกล่อมนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนนะคะ อย่าให้หวานนะคะ แค่เอารสชาติแบบว่าให้กลมกล่อม หรือเพื่อนๆ อ่า ถ้าไม่ใส่เป็นน้ำตาลก็ใส่เป็นผงชูรส อ่า ได้เหมือนกันค่ะ ผงนัว มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิมรสชาติกันนะคะ ว่าถูกใจหรือยัง อืมของการได้แล้วค่ะ จะมีความเปรี้ยวนะ เปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็ม แล้วก็มีหวานตามมาไกลๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ผักของการเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วการจะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ ก่อนที่การจะปิดแก๊สก่อนที่การจะเสร็จการจะมากระชับความเปรี้ยวด้วยความหอมค่ะ น้ำมะนาวค่ะให้เพื่อนเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะสักประมาณสองช้อนค่ะ นี่เขาจะได้มีความหอมนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะปิดแก๊สนะคะ รอให้เขาเดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือน้ำมะขามเปียกอ่ะเขาจะให้เปรี้ยวอมหวาน น้ำมะนาวเขาจะให้เปรี้ยวหอมนี่เลย มีทามาทั้งเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหอมจ้า ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟจ้า <laughs> กระทะบึ้มๆกันไปเลยนะคะ นี่เลยจ้า ทำกันง่ายๆนะคะ นี่ผักเยอะๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ